สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไม่ใช่ฮานอยนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดฮานอยปกติฮานอย VIP นะครับครับจะมีให้ชมวันทุกวันทุกวันนะครับฮานอยเฉพาะกิจนี้ออกเวลา4 โมงเย็นนะ4 โมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันนะครับฮานอยกาชาดก็ออก4 โมงเย็นเหมือนกันฮานอยพิเศษออก5 โมงเย็นฮานอยปกติออก6 โมงเย็นฮานอย VIP ออก1 ทุ่มนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับอ่ะมาเริ่มชมเลยนะครับฮานอยเฉพาะกิจ8กับ9นะครับ8 9 6 7 1 2นะครับชุดวินนะเลขไม่เหมือนเดิมนะดูให้ดีนะครับจดไปจดไปเดี๋ยวจะทยอยลงให้ทีละหน่อยทีละหน่อยหน่อยละนาทีนะ นาทีกว่าๆจดทันอยู่เนาะครับ โอเคครับ
เรากล้าสาบานต่อเทพีอังคาร ว่าชายลึกลับที่สัญญากับเรามีจริง ผมได้ยินหรือเปล่าไม่มีราชบุตรคนไหน กล้าสาบานต่อเทพีอังคารและโกหก
อืม
ข้าในการกล่าว ผมคือผู้ที่กล้าสาบาน แสดงว่าชายที่ท่านเห็นไม่ได้โกหกเลย
อืม
ลูกชายของท่านแล้วก็ท่านด้วย หยุดได้ ระวังไม่ใหญ่และน้องเขยของข้าตัวเป็นสัตว์ภาระของทั้งสองคนที่ข้า ไม่รู้ฉันผิดสัญญาเลยนะ ข้าทำลายที่จะวางของข้าไปแล้ว แต่ที่มันแข็งอีกอย่างเด็ดขาดแต่ข้าไม่ต้องกลัวเพราะข้าไม่รู้ลูกน้องของข้าจะแกร่งแค่ไหนหรือจะเพียงใคร ข้าไม่ลงตาย ข้าไม่รู้ว่าท่านชื่ออะไรหรือเปล่า เพราะเรื่องนี้ มันเกี่ยวกับปราสาท ไม่ได้เกี่ยวกับฝ่าบาท ทรงเสียใจลง เขาได้เปิดกล่าว
ครับ ฮานอยต่อไปเป็นฮานอยกาชาดนะครับกาชาดเลยนะ ฮานอยกาชาดเลยครับ
ส่วนเรื่องของการวิวาห์
ฮานอยกาชาดออก4 โมงเย็นนะครับ4 โมงเย็นนะ
หาครอบครัวอื่นให้ได้อีก
8 กับ 9นะครับ8 9 2 3 4 5 6อันนี้เลขเรียงกันเลยนะ8 9 2 3 4 5 6 8 3 8 4 8 5 9 4 9 5 9 6นะครับคนชอบก็นำไปใช้นะ
เราต่างก็รู้ว่าราชวิมานฟ้ามีเรื่องกับฝ่าบาทผู้หญิง แต่สุดท้ายถึงได้ทราบว่าเป็นครอบครัวเจ้าบ่าว
ลำดับต่อไปเป็น ฮานอยพิเศษนะครับ
ที่พ่อสามีเซ็นสัญญาสาบานไว้มีคนสัญญาว่าจะให้ใครสาวแต่ว่าฝ่าบาทเองกลับไม่เคารพในสัญญาเลย
ฮานอยพิเศษ7 กับ 8นะครับ7 กับ 8นะ72 73 70 82 8 2 8 3 9 8นะครับครับ
ไปของฝ่าบาท
จดทันเนาะจดทันนะครับ782390นะครับชุดวินนะครับตามนี้เลยครับตามนี้เลย ครับลำดับต่อไปเป็นฮานอย ปกตินะครับฮานอยปกตินะ ฮานอยปกตินะครับ0 กับ 1นะครับ0330 0440 0660 1441 1661 1771นะครับ จะทันอยู่เนาะจะทันอยู่นะครับ ฮานอยปกติแล้วนะครับ ฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติแล้ว ลำดับต่อไปก็เป็นฮานอยสุดท้ายนะครับ ฮานอย VIP นะครับฮานอย VIP นะ ฮานอย VIP อยู่ไหน ฮานอย VIP นะครับฮานอยสุดท้ายนะครับออก1 ทุ่มนะอันนี้นะ ออก1 ทุ่มนะครับ ออก1 ทุ่มนะครับอ่ะจดไปเลยครับจดไป ฮานอย V 7 กับ 8นะครับ82 28 83 38 81 18นะครับ0770 2772 3773นะครับ ครับโอเคครับ
ผมไม่ได้ว่าคุณจะต้องทำอะไร และแค่รับรู้ ถ้าพวกคุณสละชีวิตได้เพื่อเกียรติแห่งสตรีของพวกเขา จะไม่ใช้ชีวิตพวกนางเพื่อการต่อรอง ฉันไม่ใช่วิกราแต่เป็นทนายเพื่อ ไม่ใช่การช่วยท่านมั่นคง ข้าคงจะช่วยท่านไม่ได้ ความเคารพท่าน
จะทันเนาะจะทันนะชุดวินก็782310นะครับ ครับโอเคนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับสวัสดีครับ
ช่วยเขามาเลย